ตัวนี้ก็จะเป็นวัดสมานนะ
ร่วมสมทบทุนกับพวกเราจิตอาสาสวชมรมพุทธรักษาอนามัยได้นะคะ ตามกำลังศรัทธาค่ะ 5 บาท 10 บาทร่วมสมทบทุนกับพวกเราจิตอาสา ได้นะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
พยาบาลวัดสมานรัตนารามยังขาดทุนทรัพย์
แต่ข้างใน คนเยอะมาก
ซื้อเครื่องมือทางการศึกษาค่ะเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในวัดนะครับ ของวัดสมานเนาะก็จะมี อาหารขายนะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดเยอะด้วยสำหรับวันนี้ก็ติดแม่น้ำเหมือนกันแม่น้ำบางปะกงเนาะนี่วัดใหญ่มากเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆวัดก่อนนะ นี่ เราขึ้นไปดูตรงนั้นกันว่ามีอะไร ที่ทำบุญเยอะนะครับสำหรับใครชอบทำบุญเนาะสำหรับวัดนี้ นี่ มีทุกอย่างให้เราไหว้เหมือนกัน คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นวันอาทิตย์เนาะ นี่ดูอิงฟ้าเขาเดินนำเที่ยวอีกแล้ว นี่ปล่อยปลามั้งเนี่ย ตัวนี้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ ตรงนี้เป็นดอกบัวนะเอง ใช่ปะเดินขึ้นไปได้ ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมปล่อยปลาด้วยนะ ข้างบนที่อยู่กลางแม่น้ำนะ นี่เรามาทำบุญกันได้ ก็จะเป็นใส่บาตรกลางน้ำ นี่ไงก็ใส่เหรียญได้นะครับ สวยนะครับตรงนี้ นี่อยู่กลางแม่น้ำเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆแล้วก็เดินเข้าไปดูข้างในนี่พระพิฆเนศ นี่ยังสวยอ่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะแล้วก็เป็น โอ้ตรงนี้ สวยมาก ทุกองค์หันหน้าทางเข้าหาแม่น้ำบางปะกงหมดเลยใช่ไหมเนาะ แล้วเราเดินดูรอบๆหรอก ไม่ตกหรอก นะโทษนะครับ
ศึกษารักกันได้ก่อน
เราอยู่บนดอกบัวนี่ ตอนนี้พ่อกำลังอยู่บนดอกบัวอิง เนี่ย
สอบไม่ได้ถ้าคงไม่เยอะ
ถอดแมสได้ นี่เจ้าแม่กวนอิม พระนารายณ์พระนารายณ์ตอนนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศแล้วก็มี ก็จะเป็นพญานาคนะครับแต่ฝั่งนู้นนะ เราเดินดูรอบกัน แต่คนเยอะมากเยอะจริงๆสำหรับวัดนี้ เพราะจะเป็นตลาดนัดด้วยนะ วัดสมานเนาะ สวยงาม นี่ที่ถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวแม่ให้อ้อยกับอิงฟ้าเขาลองถ่ายรูปกันนี่ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆมีหลายกิจกรรมเลยนะสำหรับวัดนี้มีให้อาหารช้างด้วยนะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยเราจะพาไปดูช้างด้วย
ให้หาปลากัน
มีให้อาหารปลาคาร์ฟด้วย
ไปกันไหม
ตรงนี้ก็ยังเป็นบริเวณภายในวัดนะครับสำหรับที่เราเดินข้ามจาก ที่ลงดอกบัวกลางแม่น้ำ บางปะกงมาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณในวัดที่ไหว้พระเยอะมากนะครับสำหรับคนที่ชอบทำบุญเนาะ นี่ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับการทำบุญของเราเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้ก็จะมีที่ให้อาหารช้าง ฝั่งนู้นก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูองค์ดำเนาะ นี่ของกินเยอะมาก ช้างช้างช้าง มีให้อาหารช้างด้วยเนี่ย ก็สามารถถ่ายรูปกับช้างได้นะ เราเดินดูกัน นี่ เยอะช้างเยอะมีตัวใหญ่นั่นเลย ดูสิ นี่เขาก็จะให้อาหารช้างนะ นี่สิ่งที่ช้างกินก็เป็นข้าวโพดกับแตงกวาเนี่ย นี่เป็นไงมาเที่ยววัดได้ให้อาหารช้างด้วยเป็นไง เราจะเดินดูรอบๆบริเวณวัดนี่ไงนี่ก็จะเป็นพระพิฆเนศที่เรามองมาเมื่อกี้นะ นี่ นี่คือข้างหลังเนาะ เราเดินไปดูข้างหน้ากัน ก็สามารถเข้าไปไหว้ข้างในได้นะก็จะเป็นปางทุกปางนะครับของพระพิฆเนศนะเนี่ย ใครที่ชอบทำบุญในเพลินเลยนะครับก็สามารถหยอดเหรียญได้นี่ไง ให้หยอดเหรียญได้ทำบุญ นี่คือองค์ข้างหลังของพระพิฆเนศเนาะ อ๋อตัวนี้เป็นสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลข้างใน นี่ปางที่อยู่รอบๆ นี่ข้างในอ๋อตรงนี้เป็นที่บูชาพระพิฆเนศ ห้องแอร์ด้วยนะข้างในอ่ะถ้าใครอยากร้อนๆเข้าไปได้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปางรอบๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหน้ากัน ที่ทำบุญเยอะมากนะครับใครชอบทำบุญเนาะ แนะนำมากวัดนี้นะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศก็จะไหว้กราบไหว้ตรงนี้ได้นะครับ นี่คือข้างหน้าเนาะ นี่คือข้างหน้าของพระพิฆเนศนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่สักการะบูชานะครับพระพิฆเนศเนาะคนที่เข้ามาเขาก็จะมาวางไว้ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นที่กราบไหว้ ปลาตรงนี้จะเป็นที่ปล่อยปลาเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อน ตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดเยอะมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกันสักการะบูชา กราบไหว้พระนี่ ตอนนี้ใครเมื่อยสามารถนั่งนวดได้ด้วยนะในวัดนี้มีทุกอย่างจริงวัดนี้ ร้านกาแฟก็มีอเมซอนก็มีนะในนี้ ว้าว ตรงนี้ของขาย gift shop ที่ถ่ายรูปเยอะมากนะครับวัดนี้เนาะ วัดสมานนะครับ รัตนนารามนะ นี่ดูสิสไปเดอร์แมนก็ยังมีเลย ดูโปเกมอน มีโงกุลด้วย เราเดินดูรอบกันแค่เดินดูรอบก็เหนื่อยแล้วนะตรงนี้วัดนี้เนาะใหญ่จริง ของขายเยอะจริงๆจริง นั่งกินได้หมดเลยของกินเยอะของขายเยอะ ที่ไหว้พระเยอะ อ๋อนี่ก็มีสวนอาหารด้วยเป็นไงลงไปกินได้นะครับสวนอาหาร นี่มาดูนี่พญานาคพ่นน้ำด้วย บริเวณภายในวัดเดินทั่วเลย <laughs> ถ้าเดินทั่วก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะใหญ่จริงๆนี่ตรงที่กักสักการะกราบไหว้ เดี๋ยวเดินดูรอบๆกันแต่แดดค่อนข้างร้อนแล้ววันนี้ นี่ไง ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญานาคพ่นน้ำ ก็จะเป็นเลาะไปกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับตรงนี้เนาะนี่ พระพรหมองค์ใหญ่ ดู องค์ใหญ่จริงๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็นคาถา บูชาพระพรหมนะครับ ใหญ่จริงใหญ่จริง วัดนี้ใหญ่จริงถ้าเดินทั่วๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแพอาหารเนาะ นี่ติดกับแม่น้ำเลย นู่นเห็นไหมพญานาคพ่นน้ำอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้จะมีศาลาตรงนี้อีกที่หนึ่ง นี่แล้วก็จะเป็นนี่คือพระพรหมนะครับ นี่อิมอีกน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะทีนี้ เดี๋ยวเดินรอบๆดูกัน แต่คนเยอะมาก ที่กราบไหว้ก็เยอะ พื้นที่ของวัดก็ใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ ของขายก็เยอะ เข้าไปข้างในได้ด้วยนะพระพรหมอ่ะเนี่ย จะมีทางเข้า ของขายก็อยู่โซนนู้นของขายตั้งแต่ขี่รถเข้ามาก็เจอแล้วของขายเยอะจริงๆ เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยากแนะนำให้มานะครับสำหรับวัดนี้เนาะวัดใหญ่ ของกินเยอะที่ทำบุญเยอะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นของทางคนจีนนะครับตรงนี้ก็มีนะมีให้กราบไหว้นะมาวัดนี้ก็คือได้หมดทุกที่เลย นี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะองค์สูงมาก มีของใหญ่ให้ตีเลยนะ นี่รอบๆของเจ้าแม่กวนอิมเนาะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นทางของคนจีนนะครับกราบไหว้ได้ก็คือมาวัดนี้จบเลย กราบได้ทุกศาสนาเลย ของกินก็เยอะ ร่มนะครับไม่ถือว่าแดดมากนะเพราะว่ามีร่มเยอะนี่ เราจะสับถ่ายไปทางตลาดนัดนะ ค่อนข้างเย็นเหมือนกันนะเพราะมีโดม ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายถ้าเราชอบเราร้อนเราก็นั่งได้ ของฝากก็เยอะ
ปลาร้าอร่อยจ้า อ๋อนะคะเปิดนี่เอง
นี่ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดเดินเลาะได้เรื่อยๆเลยนะ ซื้อของกินของฝากได้ นู่นสุดลูกหูสุดตาเลยนู่นของกินไกลมากถ้าจะเดินจริงๆก็เยอะ เราเดินรออิงฟ้ากับแม่อ้อยกันเพราะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน ก็จะเป็นสองข้างทางนะครับรถก็ขี่เข้ามาตรงกลางนะที่จอดรถอยู่ในวัดก็มีนะแต่ถ้าเกิดใครอยาก จอดข้างนอกแล้วก็ เสียค่าที่จอดก็มีตั้งแต่ข้างนอกแล้วแต่ข้างในก็ไม่เสียค่าจอดนะเพราะเป็นของวัดเนาะเป็นของฟรี โอเคเดี๋ยวเราไปหาแม่อ้อยกับอิงฟ้ากัน นี่สำหรับวัดสมานตรงนี้ก็แนะนำให้มาด้วยนะครับแนะนำให้มาเพราะว่ามีของกินของฝากแล้วก็ ที่ถ่ายรูปเยอะแล้วก็มีที่ สักการะกราบไหว้บูชานะครับสายบุญแนะนำให้มาได้นี่ สวย นี่เดินมาเรื่อยก็จะมาเจอเต่านะครับนี่ทำบุญได้ด้วยเอาเงินใส่ปากเต่า นี่ พญาเต่าเรือนนะครับตรงนี้เนาะฝั่งซีกนี้โอ้ที่เดินเยอะมาก นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาด้วยนะ นี่เป็นหุ่นยนต์เหล็กมีทุกอย่างจริง ในวัดนี้ เดี๋ยวไปหาอิงฟ้ากับแม่อ้อยกัน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาคาร์ฟ สามารถให้ได้นะ ก็จะตัดเป็นโซนเป็นโซนไปนะ นี่ที่ถ่ายรูป ตรงนู้นก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณองค์ดำเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ด้วยนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่ ส่วนเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโบสถ์นะครับหลวงพ่อโตเนาะนี่เป็นโบสถ์เป็นวิหารเก่านะนี่เข้าไปข้างในก็กราบไหว้ได้เหมือนกัน นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลช้างสามเศียรนะเดินใต้ลอดท้องได้ตรงนี้ก็เป็นพระราหูข้างในเข้าไปกราบไหว้ได้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับวัดสมานเนาะอิงฟ้ากับพ่อช้างกับแม่อ้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับอิงฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายแนะนำให้มานะครับวัดสมานเนาะของกินก็เยอะ